โอเค สวัสดีครับ เรามาต่อเนื่องกันมาจากเมื่อวานนะครับ ตอนนี้ทองลงมาที่ ทดสอบอยู่แถวประมาณ 4,000 ฟิวเจอร์ นะครับ ประมาณ 4,000 ฟิวเจอร์ ซึ่ง ทรงของทองเองก็ยัง ผมใช้คำว่ายังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ดีเท่าไหร่เลย นะครับ คือล่าสุดเมื่อวานนะ เหตุการณ์เมื่อวาน นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู เนาะ เมื่อวานสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ราคานะครับ ราคาเนี่ยเขาร่วงมาที่ OI 4000 Future ซึ่งมันก็คือประมาณ 3986 หรือ 3985 แถวๆนี้แหละนะครับ แถวๆนี้แหละ นะครับ อาจจะเลื่อนลงมาหน่อยละกันเนาะ แถวนี้ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องลุ้นกันว่า ทองเนี่ยจะหลุด 4,000 ฟิวเจอร์ไหมนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยอาจจะ ยาวนะครับ ถ้าหลุดก็คืออาจจะยาว ถ้าหลุดก็คือมันก็จะมีแนวรับ spot ที่เป็นแนวรับเชิงจิตวิทยาอยู่ที่ 3945 อีกนะครับ ก็ต้องทดสอบเทียโลไปเรื่อย แต่จริงๆผมคิดว่าถ้าหลุด 4,000 ได้นะครับ อาจจะลงไปได้ถึง 3950 อะไรประมาณนี้ นะครับ ค่อนข้างที่จะ หวาดเสียวอยู่เนาะ ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู Gold Analytic Studio กันหน่อยนะฮะ ปึ๊บ อย่างตอนนี้นะครับ ถ้าเราดูจากเครื่องมือเนาะ เราจะเห็นว่าวันที่ 28 นะครับ มี negative 2 แล้วก็ Net Sentiment ก็เป็น-2 อะเนาะนะครับ Retail Sentiment ว่ายังไงบ้าง Retail Sentiment ตกมาอีกแล้ว นะครับ Retail Sentiment บอกว่าคือคนติด buy ก็ยังเยอะอยู่นะครับ คน buy ก็ยังเยอะอยู่ แล้วก็ คน sell ยังมีความได้เปรียบกว่าหน่อยๆ ก็คือมีจำนวนน้อยกว่านะครับ แต่ถ้ามันเป็น 56 43 แบบนี้ผมอาจจะบอกว่า มองไปเลยว่ามันอาจจะวิ่ง sideway อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ แต่ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราดู Net Sentiment ประกอบเราก็จะบอกว่าเฮ้ยทองมันยังลงต่อได้นะ มันยังลงต่อได้ ซึ่งก็มีโอกาสนะครับที่ตลาดอาจจะ 4,000 เนี่ยอาจจะเอาไม่อยู่นะครับ 4,000 อาจจะเอาไม่อยู่อ่ะมาดู Investic OI ก่อนนะครับ Investic OI ตอนนี้นะครับทองฟิวเจอร์อยู่ที่ประมาณ 4012 นะ แล้วก็มีแนวรับอยู่ที่ 4,000 ถ้าเรามาดูกันว่าถ้าฟิวเจอร์หลุด 4,000 น่ะ มันจะมีราคาไหนอีกบ้างนะครับ ที่จะเป็นแนวรับได้ก็อาจจะเป็น 3,900 หรือ 3,800 3950 อาจจะรับไม่อยู่ อาจจะรับอีกที 3,900 แสดงว่าทองฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ ถ้าหลุด 4,000 ได้อาจจะวิ่งไปหา 3,900 ก็คืออีกประมาณ 100 เหรียญ หรือ 100 เหรียญคือเท่าไหร่ 100 เหรียญก็คือ 10,000 จุดใช่ไหม 10,000 จุดนะครับ อาจจะถ้าราคาหลุด 4,000 ได้นะครับ เนาะ ถ้าราคาหลุด 4,000 ได้ 4,000 ฟิวเจอร์อาจจะลงไปถึง อาจจะลงไปได้ 100 เหรียญนะครับ อาจจะลงไปได้ 100 เหรียญ ซึ่งค่อนข้างน่ากลัวนะครับ ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ ตอนนี้ 1 ATR ก็ยังเท่าเดิมก็คืออยู่ที่ 102 ก็คือจาก 4,000 เนี่ยสามารถลงไปได้ถึง 3,900 เลยนะครับ ไม่ว่าจะ spot หรือฟิวเจอร์ก็ตามนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไปดูหน่อยว่ามีอัปเดตอะไรไหมนะครับ ตอนนี้เขามีการบอกว่าเนาะ อันนี้คือมาจากเว็บ Trading Economics เดี๋ยวผมขอเข้าไปอ่านก่อน อ๋อ โอเค โอเค ก็มีการนะครับ จากเว็บ Trading Economics นะ เขาก็มีการบอกว่า <coughs> ราคาทองเนี่ย มันเกิดการ pull back นะครับ เพราะว่าก็คือเรื่องเดิมเมื่อวานที่ผมบอกไปเนาะ เป็นเรื่องของสหรัฐแล้วก็จีนนะครับ เรื่องของดีลที่มันมีการลงตัว แล้วก็ progress เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นบวกต่อสภาพเศรษฐกิจของ US Economy นะครับ ทีนี้นะครับ คือเรื่อง tariff อะเนาะนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยว Weekend เนี่ยมันจะมีการคุยกันที่มาเลเซียนะครับ ซึ่งมีการเปิดเผยมาแล้วว่าอาจจะดีลนี้อาจจะเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งมันก็เหมือนเดิมนะครับ ทำให้ทองคำอาจจะหมดความน่าสนใจไปในช่วงเวลานี้เนาะ เกิดการเทขายนะครับ ทีนี้ก็จะยังมีในเรื่องของ US Federal ก็คือตรงนี้เนาะ ที่ยังคาดหวังว่าอาจจะลดดอกเบี้ยลงต่ออีก 25 จุดนะครับ ก็คิดว่าอาจจะทำให้ตรงนี้ทองยังมีความเป็น Mixed Signal ผมยังมอง Sideway เหมือนเดิมนะ ผมยังมอง Sideway เหมือนเดิม อันนี้มีจากทาง Capital Economic เขาบอกว่าทองอาจจะร่วงได้ถึง 3,500 ใน End of next year ทองอาจจะร่วงถึง 3,500 ภายในสิ้นปีหน้านะ โอ้โห อันนี้ก็เยอะนะ เยอะมากนะครับ เขาบอกว่าราคาทองเนี่ยที่ผ่านมามันขึ้นจากการที่มันเกิดการ FOMO ด้วยหรือว่า Fear of Missing Out ก็คือแบบคนไล่ราคาเยอะนะครับ ซึ่ง valuation ของทองจริงมันควรจะอยู่ที่ประมาณ 3,500 อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็มาจากฝั่งทาง Capital Economic นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสรุปให้เลยก็คือทองนะครับ ผมยังมองเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้มองว่าลงถ้าไม่หลุด 4,000 นะ ไม่หลุด 4,000 ฟิวเจอร์นะ ก็คือผมยังมองเป็น sideway นะครับ แล้วก็การลงก็คือยังมองเป็น short term นะครับ เป็น short term แล้วก็ long term ยัง long term ผมจะไม่บอกว่าเป็นขาขึ้นแล้ว แต่บอกว่าเป็นอาจจะขึ้นไปได้ถึง high เก่า อาจจะยังมีความเป็นไปได้นะครับ อาจจะยังมีความเป็นไปได้เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้นะครับ คือเราวิเคราะห์มาแล้ววันจันทร์นะครับ มันก็จะง่ายแล้ว พอมาวิเคราะห์ต่อทุกวันเนี่ย ผมก็จะรู้แล้วว่าอย่างตอนนี้นะครับ ราคาทองเนี่ย มันก็จะมี มันก็จะมี2 scenario นะครับ มี2 scenario ก็คือราคาอาจจะเด้งแล้วก็ขึ้นไปนะ แล้วก็ราคาอาจจะร่วง แล้วก็ลงไปถึงเท่าไหร่ครับ ลงไปถึง 300 เหรียญแต่ว่าถ้าดูจาก 1 ATR ลงไปแค่ 1 ATR ละกันนะครับ วันนี้ก็ผมคิดว่าวันนี้คือจุดวัดใจนะครับว่าราคาเนาะ ราคาเนี่ยเขาจะยืนอยู่เหนือ OI 4000 ได้ไหม แต่ที่แน่ทอง spot ตอนนี้ต่ำกว่า 4,000 แล้ว ต่ำกว่า 4,000 แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าเมื่อเรามี OI นะครับ ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจนะครับ บางทีมันอาจจะไม่หลุด มันอาจจะไม่หลุด เป็น False Break ไปแบบนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็มาเร็วหน่อยเพราะว่าเราวิเคราะห์กันต่อเนื่องกันมานะ วิเคราะห์วันจันทร์นานที่สุด วันต่อมาก็คือติดตามสถานการณ์นะครับ recap อีกทีนะ ผมยังมองทองเป็น sideway ถ้าตราบใดที่ทองยังไม่หลุด OI 4000 Future นะครับ ผมยังไม่มองว่าทองจะร่วงต่อนะครับ รอให้มันหลุดชัวร์ๆก่อน ใช้ราคาปิดอะไรแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวจบไลฟ์นะครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เมาส์เล่าสู่กันฟังแล้วกันช่วงนี้ผมก็โดน stop loss ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวต้องปรับ position ปรับแผนการเทรดใหม่ด้วยนะครับ อ่ะโอเค ถ้าไม่มีอะไรก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์เลยนะครับ วันนี้มาเร็วไปไวประมาณ10 15 17 นาทีก็พอนะฮะเพราะว่า อัปเดตแผนเนาะอัปเดตแผนยังมองเป็น sideway เหมือนเดิมนะครับ ยังมีแนวรับที่ 4,000 ลุ้นยืนเหนือ 4,000 ได้นะครับ ถ้ายืนเหนือ 4,000 ไม่ได้ก็อาจจะร่วงต่อนะครับ มีอยู่ 2 ทางนะครับ มีอยู่ 2 ทางแค่นี้นะฮะ แต่สำหรับ Data นะครับ Data ก็คือบอกว่าลงต่อได้นะครับผมบอกแล้วนะว่าจาก Data ตอนเช้าทองยังลงต่อได้ Net Sentiment ยังติดลบ Retail Sentiment ฝั่ง sell ยังได้เปรียบอยู่หน่อย เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ราคาทองอาจจะลงต่อนะครับท่านผู้ชม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปรออัปเดตกันอีกทีตอนบ่ายนะครับ ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อ นะครับ โอเค ขอตัวก่อนสวัสดีครับ